สวัสดีครับผมนาย Ananta Jitbun วันนี้จะมารีวิวรองเท้ากีโต้รุ่น บี อี เจ็ด ครับ มาดูที่พื้นรองเท้ากันนะครับ พื้นรองเท้าเป็นลายสี่เหลี่ยม ค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็มีความลึกซึ่งทำให้ทนต่อการใช้งานนะครับ ส่วนการตกแต่งก็จะมีโลโก้กีโต้นะครับ อยู่ด้านข้าง มีคำว่ากีโต้อยู่ด้านหลังของรองเท้า แล้วก็ตัวซอฟรองเท้าจะมีคำว่ากีโต้ด้วยนะครับ ดูกันที่รูรอยเชือกนะครับ ก็จะเป็นแบบพลาสติกธรรมดาแต่ว่าทำให้หนาแล้วก็ทำให้เชือกขาดยากครับ มาต่อกันที่ความนุ่มของรองเท้านะครับ จากการทดสอบแค่เอานิ้วกดลงไปเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามันกดแล้วโยบยาบโยบยาบนะครับทำให้เวลาใส่รองเท้าจะรู้สึกนุ่ม อันนี้ก็จะเป็นตัวกรองของรองเท้านะครับ มาดูกันที่ตัวแผ่นของรองเท้า จะเป็นผ้าตะข่ายนะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยจะมีโฟมทำให้กดไปแล้วนิ่ม แล้วก็ระบายอากาศได้ดีครับ ส่วนของข้างเท้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นผ้าเหมือนกันแล้วก็กดไปจะรู้สึกนุ่มๆนะครับทำให้ไม่บาดข้อเท้าใส่แล้วสบายครับ ส่วนเวลาออนฟรีก็จะประมาณนี้ครับ สามารถแมทได้กับทุกลุคครับก็สำหรับรองเท้ากีโต้รุ่น บี อี ศูนย์เจ็ด ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ